สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ วันนี้กับช่อง Kengkla Trade นะครับจะมาวางแผนเก็งกำไรของตัวSITHAIนะครับ ประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอไปสรุปเซตเพียงสั้นๆกันก่อนนะครับ วันนี้นะครับเซตของเรานะครับปิดอยู่ที่ 1,644 นะครับ ก็ปิดราคาใกล้เคียงกับของเมื่อวานนะครับ ต่างกันเพียง 1 จุดนะครับ แต่วันนี้เราได้กราฟแท่งสีแดงออกมา แสดงว่า พรุ่งนี้หรือวันศุกร์นี้ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังกันอีกทีครับว่าเขาจะสามารถเบรกกรอบ เส้นกดของเราตรงนี้บริเวณนี้ได้หรือไม่นะครับ ถ้าเขาเบรกกรอบตรงนี้ของเราไปได้ เขาก็จะมีทิศทางที่จะไปขึ้นนะครับ ก็เราก็มองว่าอยู่ช่วงประมาณ 1,658 ถึง 1,670 ก่อนนะครับ ในกรณีที่เขาสามารถเบรกกรอบที่ขึ้นไปได้นะครับ แต่เมื่อถ้าเขาไม่สามารถเบรกกรอบตรงนี้ไปได้นะครับ เราก็ลดลงไปอยู่ที่ประมาณอาจจะย่อถึง 1,627 ถึงประมาณ 1,620 ได้โดยประมาณนะครับ ก็คือช่วงบริเวณแถวๆนี้ก็คือ เส้นที่เป็นเส้นแนวรับไว้อยู่ประมาณบริเวณนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องระมัดระวังในการลงทุนเป็นรายตัวไปแล้วกันนะครับสำหรับตัวแต่ละตัวที่เราจะลงทุนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะพามาดูของตัวSITHAIนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอเขียนชื่อก่อนตัวSITHAIนะครับSITHAIนะครับ วันนี้เขาปิดราคาอยู่ที่1บาท38นะครับ 1.38 เพราะฉะนั้นเรามาดูแนวรับแนวต้านกันก่อนเลยครับ แนวรับนะครับแนวรับของSITHAIนะครับ แนวรับแรกที่เขาต้องรับให้อยู่เลยครับ คือราคาที่1บาท36และราคาอยู่ที่ประมาณ1บาท34นะครับ และก็1บาท32ขอ3แนวรับก่อนนะครับ ส่วนแนวต้านครับผมแนวต้านมาดูแนวต้านกันก่อนเลย แนวต้านแรกที่เขาต้องผ่านให้ได้เลยครับ แนวต้านแรกที่ผมมองว่าอย่างมีนัยสำคัญคืออยู่ที่ประมาณ1บาท40แนวต้านถัดไป1บาท43นะครับ แนวต้านถัดไปนะครับอยู่ที่1บาทประมาณ 1.48 และแนวต้านสำคัญบริเวณนี้คือ 1.52 นะครับ 1.52 บริเวณนี้นั่นเอง เห็นไหมครับโอเค ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดู เรามาทำกรอบแนวรับแนวต้านกันก่อนนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าบริเวณนี้ครับเขาสร้างฐานมาค่อนข้างที่จะ สวยก็คือบริเวณนี้นั่นเอง หลังจากที่เขาย่อลงมาต่ำกว่าเขาเรียกว่า รอบนี้ต่ำ low lower low ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ คือตรงนี้เห็นไหมครับว่าตรงนี้เขาทำ low ต่ำ lower low มา เพราะฉะนั้นรอบนี้เราอาจจะมองระยะสั้นๆก่อนถึงประมาณ1บาท52นะครับ ในกรณีถ้าเขาสามารถกลับตัวเหนือเส้น EMA 50 ก็คือเส้นสีส้มของเรานั่นเองนะครับ แต่ณราคาปัจจุบันเนี่ยเขายังไม่สามารถยืนอยู่เหนือราคาเส้นสีส้มคือ EMA 50 แต่มีสัญญาณการกลับตัวของ EMA 5 ตัดเหนือ 10 นั่นเอง เพราะฉะนั้นโมเมนตัมช่วงนี้อาจจะต้องเขาอาจจะเรียกว่าช้าลงหน่อย แต่ก็มีความน่าสนใจคือเขาจะเป็นจุดกลับตัวหรือไม่นะครับ เพราะว่าสัญญาณของ MACD ก็มีการตัดสัญญาณกลับขึ้นมา แต่ก็ยังต่ำอยู่กว่าศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมองว่าถ้าตรงนี้เป็นกรอบแนวรับแล้ว ส่วนกรอบแนวต้านผมก็จะมองว่าจะอยู่ช่วงของบริเวณราคา ประมาณนี้ครับสักครู่ครับ ราคาก็คือ1บาท52 ถึงราคา1บาท63 นั่นเองครับ ผมขอมองระยะสั้นๆกันก่อนนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้มองไกลมาก เพราะฉะนั้นถ้ารอบนี้เขาถึง1บาท52 ได้ ผมค่อยไปมองถึง1บาท63 แล้วกันนะครับ เพราะนั้นเราจะมาวางแผนกันก่อนเลยว่าแผนของตัวSITHAIมีลักษณะทำเราจะวางแผนกันได้อย่างไรนะครับ แผนกรณีที่ 1 กรณีถ้าเขาย่อนะครับ รอบนี้หลังจากเนี้ยหลังที่เขาสร้างฐานราคาอยู่ที่ประมาณ1บาท สักครู่นะครับ1บาทเท่าไหร่นะ ผมจำไม่ได้ แป๊บหนึ่งขอดูSITHAIก่อน ขอดูโพยแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งSITHAI ผมขอพิมพ์แป๊บหนึ่งขอดูโพยหน่อย ปึ๊บ โอเคครับ หลังจากที่เขาสร้างฐานนะครับ ราคาอยู่ที่1บาท34นะครับ ผมก็มองว่าโอเค ช่วงราคา1บาท34เนี่ยก็คือบริเวณฐานของ โลของบริเวณนี้ นั่นเองคือ1บาท34เนี่ยเขาเช็คแล้วเขาไม่หลุดอยู่ประมาณ 4 วันแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าโอเค ที่ราคา1บาท34เนี่ยเป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะสำคัญสำหรับรอบแรกนะครับ แต่กรณีนี้ถ้าผมมองว่าโอเค ถ้าหลุด1บาท32ไปอ่ะผมก็จะคัดนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าช่วงราคาย่อนะครับไม่ควรหลุดเลยนะครับ ไม่ควรหลุดราคา1บาท34และเราสามารถ สะสม ได้อยู่ช่วงราคา 1.34 ถึง 1.38 ก็คือราคาปิดวันนี้นั่นเองนะครับ เพราะนั้นราคาเนี้ยถ้าในกรณีย่อผมก็มองว่าย่อสักประมาณราคาเนี้ยกำลังสวยครับ ส่วนกรณีที่2นะครับ กรณีถ้าเขาจะขึ้นต่อนะครับ ขึ้นต่อผมมองว่าโอเคเขาสามารถวันนี้เห็นไหมครับว่าวันนี้นี่เขาขึ้นไป test อยู่ที่เส้นราคา1บาท40แล้วนะครับ แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะยืนอยู่เหนือราคา1บาท40ได้ก็คือเส้น EMA 50 ของเราก็จะอยู่ประมาณ1บาท39นั่นเองนะครับ เพราะนั้นถ้าเขาสามารถ ขึ้นต่อได้ ยืนอยู่เหนือราคา ยืนอยู่เหนือราคา1บาท40ได้ ผมมองว่าจุดตรงนี้สามารถ สะสม ได้ทันที กรณีก่อนเนี้ยครับ กรณีขึ้นต่อนะครับ ก็คือ1บาท40เนี่ยก่อนถึงชนแนวต้านที่สำคัญคือ1บาท43เพราะนั้นถ้าผ่านแนวต้าน1บาท40แล้วยืนอยู่เหนือได้นะครับ ผมก็มองว่าโอเค รอบนี้1บาท40ก็ค่อนข้างที่จะสวยและมีสัญญาณซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนกรณีเนี้ยถ้าผมมองว่า เป้าหมายของผมนะครับ ก็คือมองว่ารอบนี้อย่างที่ผมแจ้งครับ ผมมองว่าเป้านี้คือเป้าแรกคือ1บาท52กรณีเนี้ยถ้าสามารถ เบรกกรอบ1บาท52ไปได้ เราก็จะมองต้านถัดไปอยู่ใหญ่ๆคือ1บาท63นั่นเอง 1.63 นั่นเองนะครับ ส่วนกรณีถ้าผิดทางผมจะ cut loss ในกรณีนี้อยู่ที่ราคา1บาท32เป็นกรณี cut loss นะครับ ส่วนสัญญาณต่างๆนะครับ อย่างที่ผมแจ้งเมื่อช่วงแรกเลยครับว่าตรงเนี้ยสัญญาณบริเวณเนี้ยคือ EMA 5 ตัดกับ EMA 10 เรียบร้อยแล้ว แต่ยังอยู่ต่ำกว่า EMA 50 พรุ่งนี้ถ้าเขาสามารถเบรกกรอบ EMA 50 ยืนอยู่เหนือ1บาท40 ได้ ผมก็จะมองว่าโมเมนตัมรอบนี้เป็นการกลับตัวของ SITHAI ได้อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็อาจจะสามารถเล่นรอบสั้นๆ ถึงประมาณ1บาท52 1บาท48 ก็ได้นะครับ อยู่ที่เขาจะไปถึงหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าส่วนสัญญาณนี่เห็นไหมครับ MACD ตัวเนี้ยมีการตัด มีสัญญาณการตัดของเส้น MACD เรียบร้อยแล้ว แต่ยังอยู่ต่ำกว่า0นะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเฝ้าระวังกันหน่อยอีกทีนึงกันแล้วกันครับว่าเขาสามารถที่จะยืนอยู่เหนือศูนย์ได้ไหมนะครับสำหรับตัว MACD ส่วน RSI ของเรานะครับ ก็ยังมีสัญญาณในการที่จะเชิดหัวขึ้นมาลักษณะอย่างนี้ก็ยังถือว่าสัญญาณ RSI ของเราก็สวยค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เพราะฉะนั้นก็SITHAIก็ทำการ เฝ้าระวังหรือดูแล้วกันครับว่าเขาสามารถยืนอยู่เหนือเส้น EMA 50 ได้หรือไม่นะครับ เพราะว่ารอบนี้สังเกตได้เลยครับว่าเขายังไม่สามารถผ่านตัวเส้นกดของ EMA 50 มานะครับ เพราะนั้นก็ค่อนข้างที่ เฝ้าระวังทำเป็นการบ้านไว้แล้วกันนะครับสำหรับตัวSITHAIนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ทำการบ้านเสร็จแล้วนะครับ ใครที่ชื่นชอบในการทำการบ้านของผมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่อง Kengkla Trade ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ